ก่อนอื่นขอสวัสดีปีใหม่ ลูกค้าซูโมต้าทุกท่านครับ ลูกค้าผู้มีพระคุณของบริษัทซูโมต้าสามล้อจอมพลัง นวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับ ใน ปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เราก็ได้ รับฟัง และประสบปัญหาหลายๆด้านนะครับจากโควิด สิบเก้า แล้วก็แต่ว่ายอดขายของซูโมต้าก็ยังไม่ตกนะครับก็ยังมีลูกค้าประจำที่ซื้อซ้ำแล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆที่อยากจะทดลองและมั่นใจในรถสามล้อซูโมต้าของเรา โดยเฉพาะยิ่งบางท่านไม่เคยเห็นรถเลย แต่เพียงแต่ชมวิดีโอของผมและเกิดความเชื่อมั่น ก็เลยสั่งจองรถของผมนะครับ บางท่านยิ่งกว่าไปกว่านั้น บางท่านต้องการรถที่ใช้ยกดัมเนี่ยซึ่งตั้งใช้เวลาจองตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็ยังอุตส่าห์รอรถไอจัมโบ้ไฮดรอลิกของเรา ต้องกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ในปีที่ผ่านมามีปัญหาหนึ่งซึ่ง ผมได้รับฟังจากลูกน้องแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็คือมีลูกค้าบางท่านกล่าวว่า รถราคาเป็นแสนเนี่ย ทำไมมันถึงสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถราคาเป็นแสนเนี่ยทำไมต้องสตาร์ทเท้า นะครับ อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นคำพูดแบบเนี้ยผมต้องเรียนให้ทราบว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าสตาร์ทไม่ติดเนี่ยมันเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเครื่องยนต์นะครับมันเกี่ยวเนื่องกับตัวไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อรถราคา สามล้านรถเบนซ์ก็ตามนะครับ ถ้าท่านไม่ได้สตาร์ทเป็นเวลานานพอสมควรอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ท่านก็จะสตาร์ทไม่ติดเช่นกันครับ มันเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์หรือตัวรถมันเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่ครับเพราะแบตเตอรี่ของเครื่องรถยนต์เนี่ยเก็บเก็บไฟได้ไม่นานนะครับเก็บไฟได้ไม่นานมันจะต้องมีการกระตุ้นตลอดเวลานะครับ สองสามวันก็ต้องกระตุ้นทีหนึ่งนะครับเหมือนกันถ้ารถสำล้อท่านซื้อไปแล้วเนี่ย เหมือนช่วงปีใหม่ที่ท่านซื้อไปเนี่ยหรือท่านซื้อไปทิ้งไว้ที่บ้านบ้านพ่อบ้านแม่บ้านเกิดแต่ว่าตัวเจ้าของยังไม่กลับบ้านพอกลับไปถึงบ้านปุ๊บสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทมือไม่ติดนะฮะ ก็ต้องขอรบกวนให้ท่านสตาร์ทเท้าแทนนะครับ แล้วก็การสตาร์ทมือที่ไม่ติดเนี่ยบางทีก็อาจจะเกิดจากความไม่ได้ศึกษานะครับข้อมูลมาก่อนอย่างเช่นยกตัวอย่างสตาร์ทมือโดยที่ไปปิดสวิตช์นะครับ auto หรือสวิตช์ safety สีแดงนะครับมันสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดครับพอสตาร์ทไม่ไม่ติดหลายครั้งเนี่ยมันก็จะกินไฟในแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยที่ที่มีไฟอยู่ไฟมันก็จะหมด สตาร์ทสิบยี่สิบครั้งมันก็จะหมดนะครับสตาร์ทมือนะฮะ หรือสตาร์ทมือโดยไม่ได้ กำเบรกนะครับ อันนี้ก็จะทำสตาร์ทไม่ติดนะครับฉะนั้นต้องควรจะศึกษาก่อนว่าสตาร์ทมือมันจะต้องกำเบรกด้วย เพราะว่ากดหลายๆครั้งมันก็จะแบตเตอรี่ก็จะหมดนะครับ พอพอเริ่มรู้ว่าวิธีสตาร์ทมือสตาร์ทยังไงแล้ว มันก็สายไปแล้ว ในไฟในแบตมันก็จะหมด มันก็หมดไปแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือจะต้อง รบกวนให้ลูกค้าสตาร์ทเท้าไอ้สตาร์ทเท้าไม่ใช่ว่ากระทืบกระทืบแรงๆไม่ใช่นะฮะแค่กดลงไปสุดนะครับ แล้วก็เร่งเครื่องนิดหนึ่งมันก็ติดแล้วครับ นะครับ อันนี้วิธีแก้เบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านพอสตาร์ทติดแล้วเนี่ย ท่านก็ ต้องคนที่สตาร์ทเท้าเป็นนะ ถ้าสตาร์ทเท้าไม่เป็นมันจะไม่ติดนะครับ เพราะรถที่อย่างรถโชว์รูมของเราเนี่ยรถโชว์รูมเราจะไม่เราไม่ใส่แบตเตอรี่ครับ เราไม่ใส่แบตเตอรี่ให้ลูกค้า แล้วก็เวลาจะขับเราก็สตาร์ทเท้าเอา มันก็จะติดทุกครั้งนะครับ ถ้าสตาร์ทเป็นนะครับ ทีนี้แบตเตอรี่ทุกที่ให้ไปเนี่ย ถามว่าแบตเตอรี่เก่าเก็บหรือเปล่า คือสมัยก่อนเนี่ย เมื่อหลายปีที่แล้ว หรือ สองปีที่ผ่านมา เราก็นำเข้าแบตเตอรี่มา อันนั้นนำเข้าแบตเตอรี่มา มันก็จะอยู่ในคอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์ปุ๊บเป็นเดือน กว่าจะมากว่าจะมากระตุ้น กว่าจะมาอะไร มันก็กลายเป็นว่าเป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใหม่ ไม่เคยใช้ แต่แบตเตอรี่ใหม่เก็บนะครับ มันก็อาจจะมีผลกับตัวแบตเตอรี่ทำให้เสื่อมสภาพได้ที่เก็บไว้เป็นเวลานานนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เราใช้แบตเตอรี่ของไทยนะครับ เราไม่ได้สั่งแบตเตอรี่มาเป็นล็อตๆเป็นสิบสิบลูก พอลูกค้าสั่งหนึ่งลูกเราก็จะสั่งจากร้านให้ร้านชาร์จมาให้เลยนะครับ แล้วก็มาติดตั้งให้กับลูกค้า ฉะนั้นจะตัดปัญหาตัวนี้ไปนะครับ ในขณะเดียวกันตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราก็จะมีรับประกันให้กับลูกค้าอยู่แล้วหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากที่ส่งรถไปหรือวันรับรถแล้วเนี่ย ถ้าเกิดท่านสตาร์ทมือไม่ติดรบกวนให้ท่านสตาร์ทเท้าดูก่อน แล้วก็ลองขับไปสักห้ากิโลสิบกิโลเพื่อให้ ไฟมันไดชาร์จมัน ชาร์จไฟเข้าไปในแบตนะฮะให้มีแบตในแบตมีไฟพอสมควรนะแต่ถ้าเกิดท่านขับแล้วปรากฏว่าแบตเตอรี่มันไม่เก็บไฟแล้วนะครับ หรือท่านชาร์จไป สองครั้งแล้วล่ะ ก็ยังมีปัญหาอย่างนี้อยู่เรื่อยไป ก็ควรจะ ไปซื้อตัวชาร์จแบตเตอรี่ตัวเล็กๆมาชาร์จที่บ้าน หรือนะครับ นำแบตนำแบตเตอรี่ไปกระตุ้นที่ร้านนะครับ แต่ถ้าเกิดกระตุ้นสามครั้งแล้ว ยังเจอปัญหาอีกก็ต้องมาสตาร์ทเท้าทุกวันเนี่ย ก็ให้ทำเรื่องเคลมได้เลยครับ ทำเรื่องเคลมกับบริษัทเลยครับถ้าภายในหนึ่งเดือนนะฮะ ก็เคลมเป็นลูกใหญ่ขึ้น สมมติท่านรับรับไปเป็นสมาร์ตี้ท่านเราให้ไปสิบสองแอมป์เนี่ยท่านก็ไป ซื้อเป็นสิบสี่แอมป์ไปเลย แสดงว่า ไฟในรถที่ยังใช้เนี่ยอาจจะใช้มากกว่า สิบสอง แอมป์ที่เราให้ไปนะครับ จากมาตรฐานของโรงงาน ท่านก็ซื้อ สิบสี่ แอมป์เลย ราคาลูกละพันกว่าบาท พันสาม พันสี่ ท่านซื้อเสร็จท่านก็บิลมาเบิกนะครับ ให้บริษัทโอนค่าแบตให้ ถ้าท่านซื้อ ไปยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ เราก็รับประกันตรงนี้นะครับ แต่เราคงไม่ส่งแบตให้เพราะเคยส่งไปแล้ว แล้วก็ทางบริษัท courier หรือพวก เอ็กซ์เพรสทั้งหลายพวก บริษัทที่ส่งของนะฮะ พวกแฟดพวกเคอรี่ พวกอะไร เจ เอ็น ที เนี่ย เขาก็ไม่ส่งให้ถึงถึงปลายทาง ส่งแค่ครึ่งทาง เพราะว่าน้ำมันไหลออกมานะครับ เพราะมันเป็นแบตน้ำนะ ต้องต้องเรียนให้ทราบว่าแบตที่ใช้กับเครื่องยนต์เป็นแบตน้ำ มันไม่เหมือนแบตลิเธียมหรือแบตแห้งนะครับ ฉะนั้นการส่งมันก็ลำบาก ก็รบกวนให้ท่านซื้อลูกใหม่ บริษัทก็มาเคลมกับบริษัทได้ โดยเอาบิลมาเบิกนะครับ ส่งทางไลน์มาก็ได้ครับ แล้วก็เลขบัญชีมานะครับ อันนี้ก็จะจบปัญหาไป ก็คือรับประกันแบตเตอรี่หนึ่งเดือนนะครับ ถ้ามันไม่เก็บไฟแล้วนะครับ แต่ถ้ามันเกิดจากการที่เราไม่ใช้งานเป็นเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย อันนี้ก็ จะต้องรบกวนให้ลองไปชาร์จดูก่อน กระตุ้นก่อนสักสองสามครั้ง ถ้าสามครั้งแล้วยังมียังเป็นอยู่ก็ซื้อลูกใหม่นะครับ เราเคลมให้ครับ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ การเคลมแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ จะได้ไม่ได้ยินคำนี้อีกว่าซื้อรถราคาเป็นแสนทำไมสตาร์ทไม่ติดนะครับ <laughs> หรือทำไมต้องสตาร์ทเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยครับ กราบขอบคุณครับ